ผมใช้เวลาเล่น Delta Force Mode Operations เป็น 10 รอบในการตามหา Saeed Boss Map Zero Dam ที่เขาว่าโหดและพริ้วสุดจนน่ากลัว และนี่คือผลที่ได้ครับ ก่อนจะไปต่อฝากช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปถึง 100 แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการอัปเดตผลงานใหม่ๆ มาฝากทุกคนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่เล่นเกม Delta Force Mode Operation มาสักพักคงพอจะสังเกตเห็นว่าในแต่ละด่านที่เราเล่น นอกจากจะต้องคอยระวังผู้เล่นคนอื่นระหว่างการฟาร์มเพื่อเอาตัวรอดแล้ว เราจะต้องเจอกับเหล่าบอท AI ทหารใส่หมวกแห่งอัชรากาศคอยยืนเฝ้าอยู่ตามจุดต่างๆในแผนที่อีกด้วย แล้วในบรรดา AI เหล่านี้มันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวที่เก่งมากกว่าตัวอื่น ที่สังเกตเห็นได้ชัดก็อย่างพวกทหารเกราะแดงถือโล่ถือปืนกล แล้วก็ไอตัวที่ถือปืนพ่นไฟที่ถ้าโดนมันยิงทีกดดับไฟไม่ทันคือกลับล็อบบี้แน่นอน แต่ในบรรดา AI เหล่านี้มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มีความเก่ง และความพริ้วเหนือกว่าตัวอื่นอยู่เยอะมาก จนเกือบจะเหมือนกับผู้เล่นระดับสูงเลยทีเดียว ซึ่งเราจะเรียกมันว่าบอสด่านหรือบอส map ก็ได้ และเกมนี้แต่ละด่านก็จะมีบอสที่ไม่เหมือนกันอีกต่างหาก ในด่าน Zero Dam บอส map จะมีชื่อเรียกว่ากัปตันการ์ด Saeed ซึ่งเราจะพบเจอกับบอสตัวนี้ได้ที่ Administrative Area ในขอบเขตวงกลมสีแดงบนแผนที่ได้เลย โดย Saeed จะเป็นทหารชุดดำใส่ hood กับหน้ากากสีแดง ถือปืนกล M249 Light Machine Gun มาพร้อมกับหมวกและชุดเกราะอย่างหนา ความสามารถหลักๆที่เห็นได้ชัดของ Saeed ก็คงจะเป็นเรื่องความพลิ้วกลิ้งหลบกระสุนอย่างกับ The Matrix และไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในขอบเขต มันจะวิ่งตามหาคุณจนเจอ และจัดการกับคุณได้อย่างง่ายดาย แล้วถ้ามันจะยากขนาดนี้ ถามว่าเราจะสู้กับมันไปทำไม สู้แล้วได้อะไรคำตอบคือเราจะได้ของ rare ที่บอสตัวนั้น drop ออกมาให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นของส้มของแดง เขาก็ว่าเคยมีคนได้กันมาแล้ว บอสแต่ละตัวก็จะ drop item ระดับสูง ที่ควรค่ากับการตามหา และต่อสู้เพื่อเอาชนะมันให้ได้นั่นเองครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆ ผมที่พยายามวิ่งตามหาบอสตัวนี้อย่างเอาเป็นเอาตาย วิ่งวนอยู่ภายในอาณาเขตของบอสจนเกือบจะหมดเวลาก็ยังไม่เจอ จากที่เขาว่ามันชอบโผล่มาแถวๆบันไดชั้นหนึ่งกับแถวๆทางเข้าตึกชั้นล่างไปมาแล้วก็ยังไม่เจอตัวเป็นๆเคยได้เห็นคาตาแค่กล่องบอสที่ข้างในไม่เหลืออะไรเลยนอกจากปืนกลกระบอกหนึ่งผมก็เลยเก็บเอาไปขายทำรายได้แสนกว่าๆก็ยังดี จากประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมได้เล่นเกมนี้มาจำได้ว่าช่วงแรกๆผมเคยเจอบอสตัวนี้แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวจริงๆ แล้วก็โดนมันกลิ้งไปกลิ้งมา ยิงตัวแตกตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นบอสนึกว่าเกมนี้คนเล่นมันมี skill กระโดดได้พริ้วขนาดนี้เลยเหรอจนกระทั่งเกมจบได้มาหาข้อมูลเพิ่ม ผมเลยเข้าใจว่าอ๋อนี่เราไปเจอของ rare มาเหรอเนี่ยไหนใครเคยมีประสบการณ์เจอบอสตัวนี้มาแล้วบ้าง หรือเคยได้ของ drop อะไรจากบอสตัวนี้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าผมต้องทำยังไง ถึงจะมีโอกาสได้เจอพี่แกแบบจังๆอีกสักที